ถ้าเราอยากจะสำเร็จนะครับ เราต้องเปลี่ยนผู้บริโภคทั่วไปให้เป็นนักธุรกิจให้ได้ ยิ่งเราทำได้เร็วเราก็ยิ่งประสบความสำเร็จเร็ว
그런데 사업자로 바로 나오느냐? 아닙 니 다. 먼저
แต่ทุกคนครับ
관심이 생겨서 들어보고
อยู่ดีๆจะ
사업자로 진행이
มาเป็นนักธุรกิจเลยนะครับ ไม่ได้นะครับ ต้องผ่านทุกคนยังไงก็ต้องผ่านขั้นตอนการเป็นผู้บริโภคมาก่อนทั้งนั้นต้องเป็นคนที่ใช้สินค้ามาก่อนทั้งนั้น
그러 니 제일 먼 저 해야 됩니까? 소비자를
ก่อนที่จะไปสู่ขั้นตอนนักธุรกิจใช่ไหมครับ เราก็ต้องสร้างผู้บริโภคก่อน แล้วเราจะสร้างผู้บริโภคได้ยังไงนะครับ ถ้าเราไม่ใช้สินค้า
말든지 말든지
เพราะว่าการสร้างลูกค้าเนี่ย การสร้างผู้บริโภคอะ มันจะต้องบอก บอกลูกค้าได้ว่าสินค้าตัวไหนเป็นยังไง และต้องส่งต่อความประทับใจใช่ไหมครับ ถึงจะเกิดเป็นลูกค้าที่อยากจะซื้อกับเรา
홈페이지에 들어가서
เราจึงจำเป็นมากๆที่จะต้องใช้สินค้าก่อนที่จะไปแนะนำคนอื่น
사서 써보시고
หรือก่อนที่จะสร้าง
써보 시고 마음에 안 들면요, 애터미 사업 안
ฐานผู้บริโภคของตัวเอง ถ้าไม่ใช้สินค้านะคะ ผมแนะนำว่าไม่ต้องมาทำธุรกิจนะคะ ไม่มีประโยชน์
자, 그런데 생필품들이
แต่ว่าอะโทมี่นะครับ ขายสินค้าแบบไหนครับ เราลำบากใจที่จะซื้อไหม ขายสินค้าแบบไหนครับ สินค้าที่จำเป็นต้องกินต้องใช้
여기 에서 또 가장 중요한 단어는요,
คำสำคัญของมันก็คือ ยังไงก็ตามต้องใช้นะคะเป็นสินค้าจำเป็น
여러분들 치약 칫 솔
อย่างเช่น แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ไม่ใช้ได้ไหมครับ ไม่ซื้อได้ไหมครับ ที่รัสเซียนะครับ
양치 합니다, 본인들.
ก็เกิดสงครามใช่ไหมครับ แต่ไม่ว่าจะเกิดสงครามยังไง คนในประเทศก็ต้องแปรงฟันนะครับ
즉
ถ้าเราเป็นคนที่เริ่มต้นในการใช้สินค้าแล้วเกิดความประทับใจก่อนนะครับหลังจากที่เราไปบอกต่อ
그래 서 이런 상품들을
ลูกค้าคนอื่นๆนะครับ เราจะมีฐานผู้บริโภคที่
사서 써보십시오.
มั่นคงแข็งแรงนะครับ แล้วก็ทุกคนก็ประทับใจในสินค้าเหมือนกันกับเรา อ่า เราก็ซื้อกินซื้อใช้ ซื้อกินซื้อใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในรหัสของเราเอง
그런 데 애터미는 이 제품 제품 하나마다 피브이라는 포인트가 존재합니다.
แต่ละการสั่งซื้อแต่ละสินค้าแต่ละตัวนะครับ จะมีสิ่งที่เรียกว่าพี
여기에서 가장 중요한 거요,
วีหรือคะแนนนะครับ
애터미
คะแนนสะสมจากการสั่งซื้อสินค้า
장사 에서 마진 남기 는 사업 절대 아니라고 말씀드리는 겁니다.
ผมอยากจะบอกว่าธุรกิจอะโทมี่ไม่ใช่ธุรกิจที่ได้เงินจากการระดมทุนหรือการสมัครของใครนะครับ
애터미 는 내가 팔 아서 얼 마 남겨야지
แล้วก็ไม่ใช่ธุรกิจที่เราไปขายเอากำไรด้วยนะครับ
소득이 되는 사업입니다.
เราไม่ได้ได้เปอร์เซ็นต์ค่าคอมมิชชั่นจาก เอ่อ ยอดขายแบบที่เป็นตัวเงินนะครับแต่ว่า
그러 니
เราจะได้เป็นคะแนนสะสมคือพีวี
피브이가 어 떻게 하면 많이
ครับ วันนี้ผมจะบอกเทคนิคเคล็ดลับว่าทำยังไงจะได้ พี วี เยอะๆนะครับ
다시 한번
อ่ะ อีกรอบนึงนะครับ ย้ำนะครับว่ายอดขายนะครับ ไม่สำคัญเท่า
자, 그러면 저 첫 번째 피브이가 소득이 되기 위해서는 뭐냐?
คะแนนนะครับพีวี นะครับ
내가
เราต้องมีความรู้เรื่อง พีวี
요 나의
ถ้าต่อให้ซื้อเยอะแค่ไหนแต่ไม่มีความรู้ว่า พี วี ไหลยังไงนะคะ พี วี เคลื่อนไปยังไงแล้วได้เงินยังไงก็ไม่มีประโยชน์นะครับ
내가 대기로 구매 하 면 누구에게 쌓입니까?
โอเค
나에게.
หลังจากที่เรามีรหัสส่วนตัวนะครับ เราซื้อกินซื้อใช้สินค้าจำเป็นใช่ไหมครับ ด้วยรหัสของเราเนี่ย เราจะมีคะแนนสะสมส่วนตัว พี วี ส่วนตัวในรหัสของเราเกิดขึ้น
이렇게 내가 나에게 피비가
ค่อยๆซื้อไปนะครับ ตัวไหนจำเป็นก็ซื้อนะครับ ตัวไหนหมดก็ซื้อนะครับจนกระทั่ง
가 날이 옵니다.
คะแนนสะสมรหัสส่วนตัวของเราถึง สามแสน พี วี นะครับ
자,
แต่ สามแสน พี วี เนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะมีเงินเข้าบัญชีแล้วนะครับ
어떤 적이 냐?
แต่ว่าหมายความว่าคุณกลายเป็นเอเจนต์นะครับ
회원 소 멸 자격 을
แล้วก็มีสิทธิ์รับรายได้ค่าคอมมิชชั่นจาก Atomy ไปตลอดชีวิต อันนี้คือความหมายของคะแนนส่วนตัวนะ
나의 피비는 상관이 없고 뭐와 상관이 있다?
คะแนนส่วนตัวส่งผลต่อการรับรายได้นะคะ
소비자 그룹, 우측 소비자 그룹 은
ถ้าอยากมีรายได้ที่เป็นค่าคอมมิชชั่นจาก Atomy ไม่ใช่ว่าขยันตั้งหน้าตั้งตาซื้อของในรหัสของตัวเองเท่านั้นไม่ลืมหูลืมตาไม่ใช่นะครับ
소비자가 상태를 얼마나 상태를 많이 만들어 나가는 그러면
ต้องซื้อในรหัสของตัวเองจนถึง สามแสน คะแนน หลังจากนั้นเริ่มสร้างขยาย
그러면 난 두 개 의 소비자 그룹을 형성하기 위해서
ฐานผู้บริโภค เริ่มบอกต่อเริ่มแนะนำสมาชิกรอบๆตัวนะครับ
나의 인맥 들을 한번 명단을 적어
ให้เขามาสมัครสมาชิกแล้วก็ซื้อกินซื้อใช้กลายเป็นผู้บริโภคของ Atomy เหมือนกันนะครับ โดยเราจะแบ่งออกเป็นสองทีมซ้ายและขวานะครับ
자, 제 발 부탁드립니다 다.
แล้วผมใช้สีแดงเขียนแบบนี้ ผมอยากให้ทุกคนจำมากๆ อันนี้มันสำคัญนะครับ
휴대폰에 적어보십시오.
ขั้นตอนต่อไปนะครับ ที่เราจะสร้างฐานผู้บริโภคนะครับ ก็คือมีวิธีการนั่นก็คือการเขียน list รายชื่อครับ
저 자 신 있게 말씀 드립니 다.
การเขียน list รายชื่อ
휴대폰에 대해서 안 적으신 분은 요,
คือการเขียนไม่ใช่
연예인클릭하고 적으신 분 은요,
เอาไว้ในโทรศัพท์อย่างเดียว
일 년 만에는
ไม่ใช่ว่าโอ๊ยเรามีเพื่อนในโทรศัพท์เยอะเนี่ยมีเบอร์เมมเบอร์คนนั้นคนนี้ไว้ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเขียนไม่ใช่นะครับ เขียนก็คือเขียนครับ เขียนออกมาเป็นอ่า list รายชื่อนะครับ
정말 빠 르게 성 장할 수 있으니 저한테
ถ้าอยากประสบความสำเร็จเร็วๆอ่ะ
또 갖다 지금
จะต้องเขียนอะไรบ้าง
나이 나이
ชื่อ
지역
อายุ
적어보십시오.
ที่อยู่ ปัจจุบัน ก็
그룹을
พอได้ list รายชื่อออกมาแล้วนะครับ เราก็เริ่มเอ่อเอามาแบ่งว่าเป็นกลุ่มซ้ายหรือกลุ่มขวา
자, 자 번 소비자를
โดยที่มีอะไรคล้ายๆกันอยู่นะครับ อย่างเช่นกลุ่มซ้ายนะครับ อาจจะเป็น
들로
ครอบครัวหรือว่าเครือญาติอย่างนี้ใช่ไหมครับ ส่วนกลุ่มขวาก็จะเป็นเพื่อนๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ แบ่งเป็นเป็นแบบ
써보니
เอ่อใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับ
다
หลังจากนั้นก็เริ่มติดต่อพูดคุยแนะนำความประทับใจสินค้าที่เราได้ใช้ให้ให้คนรอบข้างตาม list รายชื่อที่เรา list ไว้
친구들은 좀
ก็จะมีบางคนที่เขาสนใจนะครับ
따지지도
อยากจะใช้สินค้านะครับ อยากจะสมัครสมาชิกนะครับ ก็ทำการสมัครสมาชิกโดยแบ่งเป็นซ้ายและขวาแบบนี้นะคะ
십 원도 들어가죠.
ข่าวดีนะครับ การแนะนำแล้วก็เมื่อเขาอยากจะซื้อสินค้าแล้วเขาต้องสมัครสมาชิกนะข่าวดีก็คือไม่มีค่าสมัครสมาชิกครับ
두 번째는요, 수당을 받게 됩니다. 없다라는 거죠.
ข่าวดีข้อที่สองครับ ไม่ต้องรักษายอดรายเดือน ไม่มีใครบังคับว่าแต่ละเดือนคุณต้องซื้อเท่าไหร่เท่าไหร่ ไม่มีนะครับ
그러니 애터미 는 나의 지인 들을 이렇게 회원 가입시키다 해볼 일은
ไม่มีขั้นต่ำด้วยครับ หมายความว่าการสมัครสมาชิกกับเราเนี่ย เพื่อนๆของเราไม่ได้เสียผลประโยชน์อะไร หรือไม่ได้เสียเปรียบเรานะครับ เราไม่ได้ไปเอาเปรียบใครนะ เพราะว่าไม่มีค่าสมัครแล้วก็ไม่มีเงื่อนไขใดๆทำให้การสมัครสมาชิก
어떤 나라에 나가 있지만
Atomy เป็นไปในเชิงบวกนะครับ
한 푼도 없다 라는 거예요.
คนที่ไม่เคยใช้สินค้า Atomy อาจจะมีนะครับ แต่ว่าคนที่เคยใช้แล้วใช้เพียงครั้งเดียวไม่มีนะ
그리고 제 가 왜 서버
เนี่ยนะครับทำไมผมถึงบอกว่าเอ่อเมื่อสมัครสมาชิกแล้วให้เราลองใช้ก่อนนะครับทำไมผมถึงบอกอย่างนั้นนะครับเพราะว่า
또 넘어와서 걸 했더니 어떤 분은
ธุรกิจอะโทมี่เราเป็นการส่งต่อข้อมูลส่งต่อความรู้สึกใช่ไหมครับในการเอ่อความประทับใจในการใช้สินค้า
구매 안 해주십니다.
เพราะฉะนั้นเราเองต้องใช้ดูก่อน และเมื่อเราไปบอกต่อความประทับใจอาจจะมีเออบางคนก็ซื้อนะคะบางคนก็ไม่ซื้อไม่เป็นไร
싸우지 마세요.
คนที่ไม่ซื้อเนี่ยไม่ต้องไปแบบไปว่าเขาว่าเอ๊ะไม่ช่วยเลยอะไม่สมัครสมาชิกไม่ช่วยไม่อุดหนุนไม่อะไรไม่ต้องไปพูดนะคะก็ข้ามไปก่อนนะครับแล้วก็บอกต่อ list รายชื่อคนอื่นๆที่เรา list ไว้ไปเรื่อยๆและตอนที่เราแบบแนะนำแนะนำไปเรื่อยๆมันจะมีบางคนนะซื้อสินค้านะครับบางคนก็ซื้อเอ่อโปรไบโอติกบางคนก็ซื้อเฮโมฮิมนะคะบางคนก็ซื้อแอบโซลูทแล้วแต่
했더니 어떤 분은 있다라고 했습니다.
แล้วเมื่อกี้ผมบอกว่าทุกครั้งสั่งซื้อสินค้าเราจะได้รับอะไรนะครับ
그러면 여러분들은
รับ พีวี นะครับ
뭐만 하시면 소득이 되는지만 이해하시면 끝납니다.
และ สิ่งที่นักธุรกิจที่อยากประสบความสำเร็จต้องเข้าใจก็คือ การเคลื่อนที่ของ พี วี ครับ
만 설명드리겠습니다.
ผมวันนี้ไม่ได้มาบอกว่าสินค้าแต่ละตัวดียังไงแต่ผมจะมาบอกว่า พี วี ที่คุณได้รับเนี่ยมันจะไปยังไง
애터미 유산균을 구매하시면요.
อ่ะยกตัวอย่างนะครับถ้าเป็นที่เกาหลีนะครับถ้าเราซื้อโปรไบโอติกเซตหนึ่งเนี่ยจะได้ สองหมื่นหกพัน พี วี ครับอ่ะแล้ว พี วี นี้จะไปที่ไหนก่อนเป็นอันดับแรกนะครับให้ทุกคนจำด้วยกันนะครับไปที่เจ้าของรหัสที่สั่งซื้อก่อนนะคะเป็นอันดับแรก
보면요.
และยังไม่จบแค่นั้นครับ พี วี นี้ยังจะไปต่อนะครับไปที่ไหนครับไปที่คนที่สมัครก่อนในกราฟนี้ใครสมัครก่อนครับ
좌측에서 매치된 사람이라는 이유로
เราครับเราสมัครก่อนเพราะฉะนั้น พี วี จะมาที่เราทีนี้เราก็จะมาดูว่าเป็น พี วี กลุ่มอะไรกลุ่มซ้ายหรือกลุ่มขวานะครับคนที่ซื้อโปรไบโอติกนะครับสมัครเป็นกลุ่มกลุ่มซ้ายของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ พี วี กลุ่มซ้ายไป สองหมื่นหกพัน พี วี จากการสั่งซื้อหนึ่งครั้งของลูกค้านะครับ
십육만 사천 포인트가 발생됩니다.
แล้วก็เฮโมฮิมเซตนะครับของเกาหลีเนี่ย หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน พี วี ครับก่อนอื่นผมจะต้องบอกอย่างนี้ว่าคนที่ซื้อโปรไบโอติกไม่รู้จักคนที่ซื้อเฮโมฮิมนะครับเขาไม่ได้สมัครสมาชิกให้กันด้วยนะครับ
유산균 산 소비자일 뿐입니다.
เรานะครับที่เป็นคนสมัครสมาชิกและเราเป็นคนแนะนำสินค้านะครับ
자, 하지만 저 십육만 사천 포인트가 어떻게 움직이는지 보십시오.
แต่เราจะมาดูนะคะว่า หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน คะแนน พี วี เนี่ยไหลไปไหนบ้างอันดับแรกใครได้ไปครับจำได้ไหม
사신 소비자분.
เจ้าของรหัสที่สั่งซื้อได้คะแนนสะสมส่วนตัวนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน พี วี
그리고
ยังไม่จบใช่ไหมครับไปไหนอีกครับ
유산균 사신 분이 먼저 회원가입되었고
ไปที่รหัสที่สมัครก่อนนะครับรหัสที่สมัครก่อนในที่นี้มีใครบ้างนะครับในภาพก็คือจะมีคนที่ซื้อโปรไบโอติกนะที่เขาไม่รู้จักกันเลยนะครับและเขาก็ไม่ใช่นักธุรกิจด้วยนะครับคนที่ซื้อเฮโมฮิมสมัครทีหลังก็เลยเป็นฝั่งซ้ายนะครับของคนที่ซื้อโปรไบโอติกเพราะฉะนั้นคนที่ซื้อโปรไบโอติกได้ พี วี กลุ่มซ้ายไปด้วย
가입됐다는 이유,
แล้วไปไหนอีกครับ
있다는 이유로
ไปไหนอีกครับไปที่คนที่สมัครก่อนในภาพก็คือเราใช่ไหมครับคนที่ซื้อเฮโมฮิมสมัครเป็นสมาชิกกลุ่มซ้ายเพราะฉะนั้นเราจะได้ พี วี กลุ่มซ้ายไปอีก หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน พี วี ครับ
여러분들은
ไม่ตัดนะครับเท่าเดิมเท่ากันทั้งสาย
애터미는 뭘 빨리 하는 것이 가장 좋겠습니까?
แสดงว่าที่ผมพูดมาเนี่ยใน Atomy เราทำอะไรเร็ว
회 원가입.
ถึงจะดีครับ
유산균 사신 분 보세요. 먼저 회원가입 을 할 수록
เราต้องรีบทำอะไรครับ สมัครสมาชิกนะครับ สมัครก่อน
받아오는 운용돼요.
ได้เปรียบนะคะ สมัครก่อนดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครมีเพื่อนๆรีบให้สมัครเลยนะคะเพราะว่า
그래서 내가 아직까지 회원가입을
พีวี จะวิ่งมาที่คนที่สมัครก่อนนะคะ เป็น พี วี กลุ่ม
빨리 가서 먼저 하십시오.
รีบสมัครก่อนนะครับ ก็ดีกว่า เพราะว่าเราจะได้รับ พี วี กลุ่มจากผู้บริโภคที่สมัครทีหลังเราด้วย
한국에서는 십만 포인트입니다.
อ่ะ แล้วก็ Absolute นะครับ ที่เกาหลีหนึ่งเซตก็หนึ่งแสนพีวี
이제 어떻 게 움직일 지 예상이 되 실 겁니다.
อ่ะ ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะคะว่า พี วี นี้ไปไหนครับ
자, 첫 번 째는 누구 요?
อันดับแรกไปไหนครับ
포인트로 가져갑니다.
เจ้าของรหัสที่สั่งซื้อนะครับ ก็ได้ พี วี ส่วนตัวไปหนึ่งแสนพี
그 다음 또 누 구요?
วี
먼저 가입
หลังจากนั้นไปไหนครับ
헤모힘 사신 분 좌측으로 십만 포인트를 가져갑니다.
ไป ฝั่งไปเป็น พี วี กลุ่มของคนที่สมัครก่อนนะครับ ในกราฟนี้ใครสมัครก่อน อ่ะ คนที่ซื้อเฮโมฮิมก็ได้ไปนะครับ หนึ่งแสน
그리 고 또 누구?
พีวี กลุ่มซ้ายคนที่เอ่อซื้อแบบโปรไบโอติกก็ได้
먼저 가입 된
หนึ่งแสน พี วี กลุ่มซ้ายนะครับ ส่วนเรานะครับที่สมัครก่อนก็ได้ หนึ่งแสน พี วี กลุ่มซ้ายเช่นเดียวกันได้เท่ากันหมดเลยไม่ตัดนะครับ
자, 이렇게 내가 회원가입하며 제품을 알려가다 보면 나의 좌측 포인트들은 쌓여져 갈까요? 없어져 갈까요?
คือถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันหมายความว่าอะไร ถ้าเราสมัครสมาชิกไปเรื่อยๆๆๆๆแล้วก็มีการสั่งซื้อแบบนี้ไปเรื่อยๆๆๆๆเนี่ยคิดว่า พี วี จะเยอะขึ้นหรือน้อยลง
그러면 이렇게 쌓여 가다 쌓여가다
พีวี ก็จะสะสมมากขึ้นนะ สะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆบวกไปเรื่อยๆนะคะ เป็น พี วี กลุ่มนะครับ สะสมไปเรื่อยๆวันหนึ่งเนี่ยมันจะมีวันที่ พี วี กลุ่มซ้ายของเราของของเราเนี่ยนะครับ ครบ สามแสน พี วี
봐도
อ่ะ เมื่อกี้เรามาดูนะครับว่าเราได้กี่ พี วี ละ
십구만 포인트.
สองหมื่นหก บวก หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน บวก หนึ่งแสน ได้
누군가가 밑에서 만 포인트짜리 제품만 사더라도 삼십만 피비가 누적된다.
เลขอะไร อ่ะ สองแสนเก้าหมื่นคะแนน แสดงว่าขาดอีก
알려갑니다.
ขาดอีกแค่หนึ่งหมื่น พี วี ก็จะครบ สามแสนแล้วนะครับ แค่ใครสักคนนะครับซื้อของอีกสักอย่างหนึ่งก็ได้แล้วนะครับ
그러 다가
แต่ถ้าไม่มีใครนะครับ ถ้าเราอยากได้
누적되는 날.
แมทชิ่งเร็วๆ เราก็ซื้อเองได้นะครับ เพราะว่ายังไงก็เป็นสินค้าที่เราต้องใช้อยู่แล้วนะ แค่หนึ่งหมื่น พี วี เนี่ยไม่ไม่เกินความสามารถเนาะ
이렇 게 애터미는요.
อ่า ฝั่งขวาก็เหมือนกันเลยนะคะ ก็สะสมเป็นฐานผู้บริโภคแล้วมีการสั่งซื้อสินค้า
그 어느 날
แนะนำสินค้า สั่งซื้อสินค้า แล้วสะสม พี วี ไปเรื่อยๆ
원이라는
วันหนึ่งนะครับ ทั้งสองฝั่งจะมี
등록합니다.
สามแสน คะแนนเท่ากันนะครับ และวันนั้นนะครับ ก็จะถูกคำนวณเป็นค่าคอมมิชชั่นให้กับเรานะครับ ได้ประมาณ
나는 수당을 받았습니 다.
สองพันบาทบวกลบนะคะ
그리고 수당을 받은 그날 나의 좌우측 포인트는 다시 제로, 제로로 되면서 초기화돼서 사라집니 다.
แล้วก็เมื่อเราได้คำนวณค่าคอมมิชชั่นให้กับสมาชิกแล้วนะครับ ระบบจะตัดคะแนน พี วีที่สะสมซ้ายขวาสามแสน
그리고 나는 수당을 받아 가는
สามแสน เนี่ยเป็นศูนย์นะครับ
바로 소비자.
และถ้าเราอยากได้ค่าคอมมิชชั่นอีกเราต้องทำยังไง
그리고 제품을 써 주고
เราก็แนะนำสินค้า Atomy ให้คนอื่นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีการสั่งซื้อสั่งซื้อสั่งซื้ออีกครั้งหนึ่ง และทุกๆการสั่งซื้อจะมีการสะสมเป็น พี วี กลุ่มซ้ายขวา แล้วก็บวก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 ไปเรื่อยๆนะคะ เป็น พี วี กลุ่มรวม แล้วก็ถ้าถึง สามแสน ซ้ายขวาอีกวันไหนก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นอีก
애 터미는 나의 좌우로 뭐만 많아도
วนไปเรื่อยๆ แล้วถ้าอย่างนั้นเราจะทำยังไงให้แบบเราสามารถได้รับค่าคอมมิชชั่นแบบทุกๆวันได้
찾기 써야 되는 쓰는 소비자만 많아도 이 수당을 빠르게 많이 가져올 수 있다는 겁니다.
เพียงแค่เราแนะนำสินค้าที่จำเป็นต้องกินต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะให้ให้กลุ่มผู้บริโภคทุกคนได้ได้ซื้อนะครับ
자, 여기에서
ยังไงเขาก็หมดเขาก็ต้องซื้อซ้ำใช่ไหมครับ
원칙은요, 이 방에
มันจะทำให้เราได้รับ
무한
ค่าคอมมิชชั่น
단계 원칙
เร็วนะครับ แล้วก็วนอยู่อย่างนั้นด้วยนะครับ ระหว่างนี้ผม
누적을
แวะมาอธิบายจุดเด่น
수단 누적이라고도
จุดเด่นนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ อะโทมี่ ก็คือการไม่จำกัด
저 삼십만 포인트가 쌓일 때까지
ระยะเวลา คำว่าการไม่จำกัดระยะเวลาคืออะไร
해가 지는
ก็คือการคำนวณ พี วี รวมกลุ่ม สามแสน ซ้ายขวาเนี่ยครับ ไม่ได้ถูกกำหนดว่าคุณต้องสะสมภายในหนึ่งวัน คุณต้องสะสมภายในหนึ่งเดือน คุณต้องสะสมภายในหนึ่งปี
즉
ไม่ได้กำหนดไว้
수 당을 받을 때까지
ระบบ
무한 기간으로
นะครับ จะรอจนกว่า
계속 누적을 시켜준다.
ข้างที่น้อยนะครับ แสนเนี่ยถึงสามแสนครับ ข้างหนึ่งอาจจะเจ็ดล้านไปแล้วก็ได้ แต่ข้างหนึ่งยังไม่ถึงสามแสนนะเขาก็รอนะครับ
소비자라도 안 하면 바로 청취를 해버리니까 이 부분 때문에.
รอ พีวี รวม สามแสนซ้ายขวา แล้วก็ไม่ตัดทิ้งนะครับ รอคำนวณค่าคอมมิชชั่นให้กับเรา
소비 만 하더라도 언젠가는 삼십만, 삼십만 쌓여갈 거고
หมายความว่าถ้าเราไม่ได้ทำธุรกิจอะ ถ้าเราเป็นผู้บริโภคธรรมดาแล้วค่อยๆซื้อกินซื้อใช้ไปโดยที่แบบ
갈 수밖에 없
ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นภายในหนึ่งเดือนหรือกี่เดือนเงี้ยครับ วันหนึ่งอะครับ ถ้าเราซื้อกินซื้อใช้ไปเรื่อยยังไงวันหนึ่งเราก็ได้รับค่าคอมมิชชั่นอยู่ดี เพราะว่าระบบมันจะรอ นี่คือการไม่จำกัดระยะเวลาในการสะสม
이것이 소비자 로서의 크나큰 장점이고요.
อันนี้คือเป็นจุดเด่น
두 번째 는요.
มากๆครับที่ทุกคนต้องเข้าใจ
저는 이 방에 계신 분들 정말 여러분들이 나라에서 빨리 애터미라는 도구를 제대로 알고 사업을 하라라고 말씀드리고 싶어요.
ผมเนี่ยอยากจะให้ทุกคนนะครับมีความเข้าใจแผนการตลาดอย่างอย่างถ่องแท้นะครับ เพื่อที่จะช่วยให้เราสามารถวางแผนในการทำธุรกิจให้สำเร็จเร็วขึ้นได้
아니 어쩌면요 임페리얼 저보다도 먼저 가실 수 있는 분도 많아요.
แล้วผมก็เชื่อว่าถ้าทุกคนเข้าใจแผนการตลาดตรงนี้บางคนอาจจะไป Imperial เร็วกว่าผมด้วยซ้ำ
그 이유가 뭔지 아세요? 애터미는
เหตุผลเหตุผล
단계라는
ที่ทำแบบนี้ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับที่อื่นนะครับใครมาก่อนก็ต้องได้ก่อนนะครับ
원리가
ใครมาก่อนก็ต้องสำเร็จก่อนใช่ไหมแต่ที่เนี่ยครับไม่เกี่ยวนะครับด้วยเหตุผล
이것이 우 리 여러분들이
ข้อเป็นจุดเด่นข้อที่สองก็คือ
정말 소 망하는
ไม่
성공이라 는 단어를 가져 다 줄 거예요.
จำกัด ชั้นลึกครับ การไม่จำกัดชั้นลึกเนี่ยเป็น keyword สำคัญเป็นจุดเด่นสำคัญที่ช่วยให้เราทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ไม่ว่าใครก็ตาม
무한 단계. 이것 때문에 여러분들은 성공하실 겁니다.
แผนการตลาดจุดเด่นที่ชื่อว่าการไม่จำกัดชั้นลึกนี่แหละครับที่ช่วยให้เราทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้มันคืออะไร
중에
เราไปดูกันนะครับอ่ะ
상품을
ยกตัวอย่างครับผมเปลี่ยนสีปากกาครับอ่ะเป็นปากกาสีแดงนะครับปากกาสีแดงเนี่ยเอ่อเป็นคนเป็นผู้บริโภคหนึ่งคนแหละที่เขา
나에게 물어봅니 다.
ใช้สินค้าแล้วก็ชอบนะครับรู้สึกชอบ
아, 이거 제품이 뭔데 이렇게 좋아? 라고 물어봅니다.
อ่ะเริ่มพอเริ่มชอบแล้วก็เริ่มเอ่อ
요 한마디만 하세요.
제품 좋지? 이왕 쓰는 거 이거 뭔지 알고나 써봐.
เออเริ่มนะครับด้วยการศึกษาข้อมูลสินค้าว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงมาจากไหนทำไมเออใช้แล้วดี
오늘과 같은 이 줌 세미나에 초대를 하는 겁니 다.
หลังจากนั้นก็จะเริ่มสงสัยเหมือนภรรยาผมเลยครับ บริษัทนี้มันเป็นบริษัทยังไง ก็เลยเริ่มเข้าสู่งานสัมมนา
그래서 이 동 생은 그래 한번 알아볼게 하면서 들어보고는 이야, 이거 우리나라에 열린 지 오픈된 지 얼마 안 됐다는데 아무도 애터미 모르는 것 같은데 내가 먼저 해봐야지 하면서 합니다.
แล้วก็ผมเชื่อว่าในประเทศของคุณนะครับ ยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่รู้จักไอโทมี่
그러면 이분도 뭘 먼저 해 봐야 되겠습니까? 동생도. 자,
นี่เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะ
화장품을 써봤으니 이제 나 머지 제 품 이용을 하기 해봅니다.
เป็นคนแรก ๆ ที่ให้ข้อมูล อ่า สมมุติว่ารหัสแดงๆนี้นะครับเอ้ย ไปศึกษาแล้วไปเข้าสัมมนาแล้วปรากฏว่าโอ๊ยแผนการตลาดดีมากบริษัทดีมาก
그리 고 명단을
แล้วก็เริ่มกลายเป็นเอ่อคนที่รักในสินค้าแล้วนะครับ หลังจากนั้นเขาก็เลยมาทำตาม
그 명단을 다 와서 같이
ขั้นตอนสู่ความสำเร็จก็คือการเขียน list รายชื่อนะครับ
좌와 우로
แล้วเขาก็ต้องทำเหมือนเราเลยครับ ก็คือแบ่งกลุ่มผู้บริโภคออกเป็นซ้ายและขวา แล้วก็เริ่มให้ข้อมูลให้ข้อมูลสมัครสมาชิกสมัครสมาชิกอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
그랬더니 어떤 일이 생기느냐?동 생이 회원가입하고 구매한 사람 중에 어떤 분 화장품을 구매해 주셨고 헤모힘을 구매해 주셨고
ถ้าอย่างนั้นถ้าเป็นแบบนี้เกิดอะไรขึ้น อ่าคนที่รหัสแดงคนแรกแนะนำก็จะมีการสั่งซื้อเกิดขึ้นใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อเครื่องสำอางครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพ
빨간 색으로 회원가입한 분 내가 회원가입 시켰습니까? 아 니면 동 생이 회원가입?
คำถามก็คือเราเป็นคนสมัครสมาชิกให้รหัสแดงๆเหล่านี้ไหม
어, 당연히 동생이 명이니까 동생이 시켰겠죠.
อาจจะไม่นะครับเราอาจจะไม่รู้จัก list รายชื่อของเขาด้วยซ้ำ
그러면 화장품 과 헤모 힘 내가 가서 전달한 겁 니까? 동생이 가서?
แล้วเราเป็นคนให้ข้อมูลสินค้าไหม
아, 당연히 동생 인맥이니
อาจจะไม่นะคะก็อาจจะเป็นเอ่อรหัสแดงคนแรกนะครับก็ต้องเป็นคนที่แนะนำสินค้าให้กับเพื่อนๆของเขาอยู่แล้วเนาะเราอาจจะไม่ใช่คนที่สมัครสมาชิกให้เขาเราอาจจะไม่ใช่คนที่แนะนำสินค้าให้เขา
그러면 나는 하지 만 이 제품의 피비가 어떻게 움직이 는지 보 십시오.
แต่เรามาดูการเคลื่อนที่ของ พี วี กันนะครับอ่า
자, 사신 소비자
มีรหัสหนึ่งนะครับก็ได้สั่งซื้อรหัสแดงๆนะครับได้สั่งซื้ออ่า Absolute ครับก็มี
그리 고
หนึ่งแสนพี
동생이 좌측에서 매출이 올라왔으니 동생이 좌측
วี หนึ่งแสน พี วี ไปที่ไหนบ้างอันดับแรกเจ้าของรหัสที่สั่งซื้อได้ไปอันดับที่สองคนที่สมัครก่อนนะครับในที่นี้
또
เราก็พูดถึงรหัสแดงคนแรกใช่ไหมครับที่สมัครก่อนก็รหัสแดงคนแรกก็จะได้ พี วี กลุ่มซ้ายไป
좌측으로도 또 올라갑니다.
แล้วก็ทุกคนนะครับทุกรหัสที่สมัครก่อนยาวๆๆขึ้นไปทุกรหัสนะครับไม่เว้นแม้แต่รหัสเดียวทุกคนได้
그리고
พี วี กลุ่มขึ้นอยู่กับว่ารหัสที่สมัครใหม่เนี่ยก็คือรหัสที่สั่งซื้อเนี่ยอยู่กลุ่มซ้ายหรือกลุ่มขวาแค่นั้นนะครับ
헤모 힘의 십육만 사천 포인트 이제 어떻게
ส่วนเราเองก็ได้ พี วี กลุ่มซ้ายไปเท่ากันนะครับหนึ่งแสนแล้วก็รหัสแดงฝั่งขวาครับ
다들 이해 되셨죠? 사신 분 은 개인 포인 트 가져갑니다.
ซื้อเฮโมฮิมครับหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน พี วี พี วี เคลื่อนไปเลยครับเจ้าของรหัสได้ไปและ
자기 동생 우측 으로 십육만 사천 포인트 가져갑니다.
รหัสแดงอันแรก
헤모힘 사신 분
เนื่องจากคนที่ซื้อเฮโมฮิมสมัครฝั่งขวาเขาก็ได้ พี วี กลุ่มขวาไปอีกนะครับ
그대로
แล้วก็ใครก็ตามที่สมัครก่อนนะครับก่อนรหัสที่สั่งซื้อก็ได้ พี วี กลุ่มด้วยเช่นกันนะครับทั้งหมดเท่ากัน
자, 우리 여러 분들 이 제 현실적으로 생각 한번 해봅시다.
ทุกคนลองคิดดูดีๆนะครับตรงนี้
소문이 좋아서 알렸고 동생도 나오다 보니 내 밑에서 매출이 올라옵니다.
อย่าลืมนะคะว่าเออเราไม่ได้รู้จัก
조금씩
รายชื่อเหล่านี้เราไม่ได้เป็นคนสมัครสมาชิกและเราไม่ได้เป็นคนที่แนะนำสินค้าแต่ พี วี เหล่านั้นนะครับไหลมาถึงเราด้วยเช่นกัน
그리고 재밌어서 동생도 알려가고 나도 열심히 알려갑니다.
ทีนี้วันหนึ่งนะครับก็รหัสแดงรหัสแรกแนะนำไปเรื่อยๆก็เขาก็ได้ค่าคอมมิชชั่นแล้วเขาก็รู้สึกสนุกนะครับอยากทำธุรกิจต่อนะครับเขาก็บอกต่อบอกต่อไปเรื่อยๆแล้วถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกคนคิดว่าจะมีแค่รหัสแดงคนแรกเหรอครับที่อยากทำธุรกิจไม่นะครับจะมีคนอื่นๆนะครับที่อยากทำธุรกิจเหมือนกันเขาก็จะเริ่มที่จะขยับเริ่มที่จะ
그러면 여러 분들 이 나라에 서 가다 보면
list รายชื่อเริ่มที่จะแนะนำ
같이 움직이냐
บอกต่อเพื่อที่จะได้รับค่าคอมมิชชั่นเหมือนกันทั้งนั้นนะครับ
보자 하면서 하시는 분 있고
บางคนนะครับเขาก็จะมีไอเดียของเขาส่วนตัวด้วยนะครับอย่างเช่นบางคนก็อยู่ต่างประเทศใช่ไหมครับ
또 들어보니까
ไม่มีเพื่อนที่อยากจะแนะนำไอโทมี่เฮ้ยประเทศนั้นเปิดพอดีเลยเอ่อ
투자 했거든. 자동으로 나도 해 보자.
เราจะเป็นคนแรกๆที่แบบเข้าไปแนะนำสินค้าอะไรก็คือ partner นะครับก็จะเกิดขึ้นนะครับ
어, 나 의 좌우 대 칭은
และก็ใต้สายงานของเราก็จะเริ่มมีผู้บริโภคเพิ่มมากขึ้นเริ่มมีนักธุรกิจที่เป็น partner เราเพิ่มมากขึ้นด้วยยังไงก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะและเมื่อขยายไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะมันจะมีวันหนึ่งนะคะที่คะแนนสะสมกลุ่มซ้ายขวาของเรามันจะเกิน สามแสน คะแนน
그러면
นะครับแล้วถ้ามันเกิน สามแสน เอ่อ สามแสน คะแนนทุกวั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 นแบบนี้แสดงว่าเรามีรายได้วันละ สองพัน บาททุกวันทุกวันทุกวันนะครับ
수당 포함해서
เราก็ลองคูณต่อเดือนดูนะครับถ้าเราได้ matching เอ่อ สามแสน คะแนนทุกวันทุกวันทุกวันแบบนี้เราจะได้กี่บาทแค่คิดก็มีความสุขแล้วนะครับที่ได้เห็นยอดเงินทุกวัน
어느 날 하루에 삼십만 피비, 삼십만 피비 이상의 매출이 뜨는 날도 옵니다.
แล้วถ้าขยายฐานผู้บริโภคแบบนี้ไปเรื่อยๆจะมีวันที่ได้เกินสามแสนคะแนนด้วยนะครับ
삼십만 피비를 넘어 서요. 하루에 사에서 칠십만 피비,
อ่ะบันไดขั้นต่อไปของค่าคอมมิชชั่นก็คือ
오에서 칠십만
เจ็ดแสน พี วี
약
ภายในหนึ่งวันนะครับถ้าวันนั้นเราสามารถมีการสะสม พี วี นะครับ เจ็ดแสน พี วี ซ้ายและ เจ็ดแสน พี วี ขวานะครับเราก็จะได้รับ
오더라도요.
รายได้อีกนะครับ สี่พันบาทในวันนั้นนะครับถ้าเราทำ
월 소득
เจ็ดแสน ทุกวันนะครับ เจ็ดแสน พี วี ทุกวันเราก็จะได้ สี่พัน บาททุกวันนะครับวันละ สองพัน บาทวันละ สี่พัน บาททุกวันอย่างนี้มัน
멀리 안 가도 돼요.
แก้ปัญหาชีวิตได้เลยนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องห่วงเรื่องชีวิตประจำวันเลยนะครับถ้าอย่างนั้นก็คือเพียงพอ
이 무한 단계를
มีจุดเด่นอีกนะครับในการไม่จำกัดชั้นลึกเนี่ยมันไม่จำกัดประเทศด้วยนะครับ
지금 이 줌 세미나에 이렇게
ปัจจุบันเราเปิดไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ประเทศนะคะแล้วก็ในซูมของเราเนี่ยมีประมาณ สิบ ประเทศที่เข้ามาสัมมนาวันนี้ผมเองก็มีเอ่อสมาชิกนะคะมี partner ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ
내 밑에 서 미국에서
ด้วย มันก็จะมีวันที่เอ่อสมาชิกของเรานะครับแนะนำ
캄 보디아에 서 나옵니다.
แล้วก็สมัครสมาชิกต่างชาติมาจากอเมริกา
퍼져 퍼져 나가다 보면
ญี่ปุ่นนะครับแคนาดาไทย
어떻게 될까요?줄어들까요?
อินโดนีเซียมาเลเซีย
성장해 나갈까요?
ก็สมัครได้โดยไม่มีเงื่อนไขนะครับก็คือสามารถสมัครใต้สายงานของเราได้เลย
끊임없이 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 성
แล้วยิ่งขยายไปต่างประเทศแบบนี้ทุกคนคิดว่าคะแนนรายวันของเราจะเกิน เจ็ดแสน ได้ไหมครับ
제가 애터미
มันจะมีวันนั้นนะครับ
큰 비전은요.
ก็เลยผมอยากจะให้เราทุกคนเข้าใจ
끝없이 펼쳐져
คำว่าไม่จำกัดชั้นลึกแล้วก็ไม่จำกัดประเทศดีๆนะครับ นี่คือจุดเด่นที่ดีมากๆที่ทำให้ คะแนนของเรามันจะไม่ลดลงครับ มันจะเพิ่มขึ้นอย่างเดียว
평 범한 사람
แล้วก็อันนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้คนธรรมดาธรรมดาอย่างผมนะครับ สามารถที่จะมีรายได้จนกระทั่งขึ้นตำแหน่ง Crown Master แบบนี้ได้ด้วยด้วยจุดเด่นของการไม่จำกัดชั้นลึกแล้วก็ไม่จำกัดประเทศนะครับ
계신 분 한국 한국의 시 작으 로 전 세계 전 세계 다 에너 지를
ผมมี partner อยู่ทั่วโลกครับ ในขณะที่ผมหลับอยู่ก็ partner ต่างประเทศก็ตื่นเนาะแล้วก็ซื้อของอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายประเทศอีกหลายคนที่ยังไม่รู้จัก
점점
Atomy ที่ยังไม่ใช่สมาชิกนะครับ เรายังมีโอกาสอีกเยอะมากๆ
여 러분들의 나라부터 시작 해서 펼쳐져 나가면요. 정말 여러분
ผมอยากให้ทุกคนนะครับ เริ่มต้นที่ประเทศของตัวเองแต่ก็ไม่ลืม
끊임없이 달 려갈 겁니다.
ที่จะขยายไปสู่ตลาด global ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะประสบความสำเร็จได้เร็วมากขึ้นนะครับ
자, 이 중간
ผมก็จะข้ามค่าคอมมิชชั่นบันไดอื่นๆไปนะครับ
두 하시면
แต่ให้ทุกคนรู้ว่า concept ก็คือค่า
다음 층 들요 또 더
พี วี เพิ่มขึ้นนะครับค่าคอมมิชชั่นเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็
하루에 오천만
ค่าคอมมิชชั่นบันไดขั้นสุดท้ายก็คือเรามีการสะสม
그래서 하루 에 천만 피비가
คะแนน ห้าสิบล้านพีวี
오른자와 손잡이에 대 해서
ต่อวันนะคะ เป็นซ้ายขวา ห้าสิบ ล้าน พี วี ซ้าย ห้าสิบ ล้าน พี วี ขวาต่อวันนะครับ เราก็จะมีรายได้ค่าคอมมิชชั่นในระดับสูงที่สุดคือ สี่หมื่น บาทต่อวันนะคะ และอันนี้ก็คือจุดเด่นข้อสุดท้ายของข้อต่อไปของ Atomy ก็คือ
이 상한선에 도달하시면
มีเพดานรายได้ครับ
소득으 로 따지면 한국
เพดานรายได้ตรงนี้นะครับสี่หมื่นบาทต่อวันใช่ไหมครับยกเว้นวันอาทิตย์เนาะเราไม่คำนวณก็ทั้งหมดก็ต่อเดือนจะอยู่ที่หนึ่งล้านสี่หมื่นบาท
이 상한선에 있기 때문에 장점이
การมีเพดานรายได้เนี่ยเป็นข้อดีนะครับทุกท่านเป็นข้อดีสำหรับเราทุกๆคนรวมถึงการเอ่อ
아직 도 많은 나라들이 남아 있고요.
ไม่ล้มละลายของบริษัทด้วย
많은
ตอนนี้ผมเป็น Crown Master เพราะว่าผมเริ่มมาก่อนผมทำมาสิบกว่าปีแล้ว
하지만 지 금 시작하시는 오 년, 십 년 뒤에
แต่ผมก็ยังได้วันละสี่หมื่นอยู่นะครับ
도달 하 게 되면 요. 같은 수당을 받는
แล้วก็คนที่มาทีหลังผมอาจจะทำอีกสักสี่สห้าปีนะครับ ก็มาอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับผม หลังจากนั้นก็มีรายได้เท่ากันกับผม
요.
เราสามารถรับรายได้เป็นเพดานเดียวกันเท่ากันทุกๆคนไม่มีใครว่ามาก่อนได้เยอะกว่าไม่มีนะคะ
계신 분들 모두가 어디에 가?
ถ้าเป็นเอ่อเครือข่ายอื่นๆนะครับเขาไม่มีเพดานรายได้ครับ คนที่ทำก่อนก็รวยเอารวยเอานะครับ แล้วก็การจ่ายรายได้ก็ไปกระจุกอยู่คนของคนข้างบนใช่ไหมครับและทำให้เกิด
요, 돈을 안 주니
การล้มละลายแล้วก็การไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นนะครับ
할 수가 있다.
แล้วก็บริษัทก็เจ๊งไปนะครับ ก็เลยเอ่อการมีเพดานรายได้ก็ดีมากๆนะครับสำหรับเราทุกคน
저는 앞으로 캐리어 마스터 가는 것이
แล้วก็การมีเพดานรายได้ทำให้เราสามารถเกษียณได้ด้วยนะคะทุกคนอยากทำงานไปจนตายไหมครับ
제 목표. 그
ไม่
정말 그 누구보다
Atomy นะครับ การมีเพดานรายได้คือ
월 소득이 어마어 마한
ทำให้เราเกษียณได้ครับ
은퇴를
ถ้าคุณมาติดเพดานรายได้แล้วเนี่ย คุณอยากจะหยุดทำมัน
아
ก็หยุดได้เลยนะครับ โอ้แค่คิดก็รู้สึกดีมากครับ นอนอยู่บ้านทั้งวันไม่ทำงาน
저뿐만 이 아니고 누구도 가능하다. 여러분
โอ้ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ผมที่สามารถเกษียณได้นะครับ ทุกคนทุกคนเลยนะครับ ที่มาถึงเพดานรายได้ก็สามารถเกษียณได้เหมือนกัน ถ้าคุณอยากจะหยุดทำงานแล้วใช้ชีวิตคุณก็หยุดได้เลย
그리고
ไม่จำเป็นจะต้อง โอ้ยใช้ชีวิตทำงานหารายได้ร้อยล้านไปจนตายนะ
사업은
ไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็ข้อดีของการมีเพดานรายได้นะครับ คือเราสามารถส่งต่อรายได้นี้ให้กับ
모든
ลูกหลานของเราได้นั่นเองเป็นมรดกครับ
기업 내
คือถ้าเกิดว่าเราสร้างบริษัทเป็นสตาร์ทอัพของเราเองอะเมื่อเราตายไม่มีใครสืบทอดกิจการอะรายได้ทั้งหมดก็หายไปบริษัทก็ต้องหายไปด้วยใช่ไหมครับ
그런데 애터 미는
รายได้ก็หายไปด้วย แต่อะโทมี่นะ
노 력의 결과물입 니다.
ความพยายามของเรา ความอดทนของเรา หยาดเหงื่อของเราที่เราสู้ทนมาจนประสบความสำเร็จเนี่ยจะไม่หายไปนะครับ
내 자신의 그 대로
จะถูกส่งต่อเป็นความสุขนะคะ เป็นความมั่นคง เป็นความรักให้กับลูกหลานของเราต่อไป ทุกคนลองพิจารณาประเทศของตัวเองดูนะครับ
애 터미를 아는 사람이 많을까요? 모르는 사람이 훨씬 더 많을까요?
ระหว่างคนที่รู้จักอะโทมี่กับคนที่ไม่รู้จักอะโทมี่ในประเทศของคุณคนคนแบบไหนเยอะกว่ากันครับ
그렇다라는 것 은 모르는 사람이 많다라는 것은 누가 먼저 그 사람들을 나의 좌우의 소비자와 사업자로 만들겠습니까?
ผมเชื่อครับว่าจะมีคนที่ไม่รู้จักเยอะกว่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเรานะครับรีบที่จะไปบอกต่อข้อมูลนี้ให้กับเขาแล้วก็
먼저 움직 이고 행 동하는 사람 이
ให้เขามาอยู่ใต้สายงานของเรา
여러분 들의 나라처럼 들어와서 알아봐.
อะโทมี่นะครับการบอกต่อไม่มีอะไรแบบ
어? 나와 같이 해보자. 해봐.
ซับซ้อนเลยนะครับ ลองใช้ดู ลองทำดู
얼마나 단순합니까? 내가 먼저 써보고 써봐, 알 아봐, 해봐.
ง่ายมากใช่ไหมครับ ลองใช้ดู ลองศึกษาดู ลองทำดู สามอย่าง
그래서 정말 오늘 특히 처음 들어보시는 분들
โดยเฉพาะคนที่เพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรกนะ
먼저 써 보십시오.
ลองไปใช้ดูนะครับ
정말 여러분들의 인생에 이런 기회 없습니다. 꼭 써보십시오.
ในชีวิตของเราไม่รู้ว่าจะมีโอกาสแบบนี้อีกไหม
두 번째,
ลองใช้ดูนะครับ สินค้าดีๆแบบนี้
알아보 려고 다음 주 수요일 이 세미나이든지 아니면 여러분 들의 나 라에서 열 리는 세미 나를 꼭
แล้วก็ข้อที่สองครับลองศึกษาดูเรายังมีสัมมนาแบบเนี้ยทุกวันพุธนะครับ แล้วก็เอ่อเรายังเรายังมีสัมมนาอีกเยอะแยะมากมายที่สามารถเข้าไปศึกษาได้
그 두 가지 있는 데 여러분 들의 인 생을 바꿀 수 있다면 해볼만 하지 않습니까?
ถ้าสมมุติว่ามันเป็นโอกาสที่จะพลิกชีวิตของเราอะมันก็คุ้มที่จะลองศึกษาดูใช่ไหมครับ
그렇게 해 보시고 판단하시고 정말 애터미라는 도구 꼭 잡으셔서 모두가 성공하시길 기원하겠습니다.
ผมนะครับหวังว่าทุกคนนะครับจะไม่พลาดโอกาสที่จะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า อะโทมี่เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะครับ
마치겠 습니다. 감사합니다.
ผมก็จะจบการบรรยายเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ